ปลากระป๋องใส่น้ำปลาร้านัวๆเพื่อนมีกะหล่ำมีตังโอมีผักบุ้งมีผักกาดขาวเนาะจ้ะเพื่อนๆฮะมาแซ่บๆแซ่บๆน้ำยายทิวนิ้วเด้อจ้ะมาเพื่อนๆมากิน ขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่งอยู่คิดอยาก ผักเต็มผักเต็มถาดเนาะจ้ะเพื่อน ปลากระป๋องใส่น้ำปลาร้านัวๆ ครับ อืม ฝากผู้สนับสนุน ถ่ายคลิปให้คุณยายเนาะจ้ะมาเพื่อนๆมากิน ขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่งอยู่คิดอยาก ผักเต็มผักเต็มถาดเนาะจ้ะเพื่อนแดดเนาะเพื่อนๆ เด็ดในเก็บน้อย เผ็ดในเก็บน้อย สลัด คลิปนี้ก็กินคือเก่าเนาะเพื่อนๆคุณยายที่นิ้วกับฝากคลิป ฝากผู้สนับสนุน ถ่ายคลิปให้คุณยายเนาะจ้ะ ครับ ครับ อืม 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 เมื่อคืนฝนตกแห้ง เสาร์มานี่เลย ข้าวไม่เปื่อนมีกะหล่ำมีตังโอมีผักบุ้งมีผักกาดขาวเนาะจ้ะเพื่อนๆฮะมาแซ่บๆแซ่บๆน้ำยายทิวนิ้วเด้อจ้ะ ครับ อืม มาเพื่อนๆมากิน ขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่งอยู่คิดอยาก ผักเต็มผักเต็มถาดเนาะจ้ะเพื่อนๆ ผักหลายแซ่บ ไง ใส่น้ำปลาร้านัวๆ สดน้ำก่อน อืม ผักหลายๆ แซ่บเนาะ มาเพื่อนๆมากิน ขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่งอยู่คิดอยาก ผักเต็มผักเต็มถาดเนาะจ้ะเพื่อนๆมีผักบุ้ง ผักหลายๆ แซ่บเนาะ แดดเนาะเพื่อนๆ เผ็ดในจักหน่อย เผ็ดในจักหน่อย แบบ ผักหลายแซ่บ อืมแซ่บ ครับ น้ำยาปลากระป๋องง่ายๆเพื่อนๆ ทำยังไงต้องแซ่บอืมแซ่บ เมื่อคืนฝนตกแห้ง เมื่อเช้ามากนี่เลย ถ้าไม่ <laughs> มีผักตังโอน้ำเนาะเพื่อนๆจ้ะมีผักตังโอมีผักกาด คลิปนี้คุณยายก็ขอจบซ้ำนี้เนาะจ้าแต่ว่า ผักกาดขาวมีกระหล่ำ มีผักบุ้ง ครับ อืม ถ้าไม่ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบซ้ำนี้เนาะจ้าแต่ว่า ปลากระป๋องใส่น้ำปลาร้านัวๆเพื่อนมีกะหล่ำมีตังโอมีผักบุ้งมีผักกาดขาวเนาะจ้าเพื่อนๆฮะมาแซ่บๆแซ่บๆน้ำยายทิวนิ้วเด้อจ้ะ อืม ทำยังไงต้องแซ่บ ผักอร่อยแซ่บ คลิปนี้ก็กินคือเก่าเนาะเพื่อนๆคุณยายที่นิ้วกับฝากคลิปเพื่อนมีกะหล่ำมีตังโอมีผักบุ้งมีผักกาดขาวเนาะจ้ะเพื่อนๆฮะมาแซ่บๆแซ่บๆน้ำยายทิวนิ้วเด้อจ้ะ ครับ ถ้าไม่ แบบ มีผักบุ้ง อืม มีผักบุ้งน้ำ แบบ มีผักบุ้ง แดดเนาะเพื่อนๆ เผ็ดในจักหน่อย เผ็ดในจักหน่อยแบบ มีผักบุ้ง มีผักบุ้งน้ำ น้ำยาปลากระป๋องง่ายๆเพื่อนๆ ฝากผู้สนับสนุน ถ่ายคลิปให้คุณยายเนาะจ้ะ อืมแซ่บ อืม น้องถึงอยู่ผู้เดียว เพื่อนมีกะหล่ำมีตังโอมีผักบุ้งมีผักกาดขาวเนาะจ้ะเพื่อนๆฮะมาแซ่บๆแซ่บๆน้ำยายทิวนิ้วเด้อจ้ะมาเพื่อนๆมากิน ขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่งอยู่คิดอยาก ผักเต็มผักเต็มถาดเนาะจ้ะเพื่อน เมื่อคืนฝนตกแห้ง เสาร์มากนี่น้ำยาปลากระป๋องง่ายๆเพื่อนๆ